มาครับ ของห่วงของห่วงไป ไปฝั่งนู้นครับ มีใครไปอีกไหมครับ
เดี๋ยวคุณพ่อเอาขาออกนะครับเอาขาออกโอเค เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บ
มาครับ สองคนครับสองคนสองคน นี่มานี่เลยครับ
ก็อย่าเกียจับมือน้อง พ่อขยับนิดนึงให้น้อง เดี๋ยวคุณพ่อจับเชือกนะอย่าจับมือน้องให้น้องจับเชือก
มาครับใครจะไปครับ มาไหมครับ
ไม่โลมันไม่ได้แรงขนาดนั้น
ซื้อใหม่ครับกระเด็นแน่นอน
ใส่กระเป๋าไว้ สำหรับตัวของท่านนะครับทางเจ้าหน้าที่จะฉีกไปครึ่งนึงนะครับส่วน